โดยความเป็นจริงแล้วถ้าบางคนมาถามผมบอกว่า ผู้ใหญ่บางคนผมยังแนะนำให้เข้าอบรมเลย
ครับ
เขาบอกโอ๊ยมีแต่เด็กผมบอกว่ามันไม่ใช่นะ คือ เราอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ย นะ ถ้ามีเด็กรวมอยู่ด้วยเนี่ยก็ดีไงจะได้ฝึกเราให้มีปฏิสัมพันธ์กับเด็ก ตัวเล็กๆว่าเราจะทำยังไงให้เรามีปฏิสัมพันธ์กับเด็กได้ ให้เราเข้าใจคนอื่นบ้างเพราะมันเป็นเรื่องธรรมชาติพอผู้ใหญ่พอโตอายุเยอะๆๆมากๆแล้ว เริ่มลืมไปว่าเด็กเขาคิดอะไรกัน เหมือนกันเด็กก็ไม่รู้ว่าผู้ใหญ่คิดอะไร เด็กที่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับผู้ใหญ่แล้วเข้ากันได้ดีเขาก็จะมีสภาวะ ที่มีวุฒิภาวะสูงกว่าเด็กคนอื่นดีกว่าที่จะอยู่ร่วมกันกับเด็กด้วยกัน พื้นๆด้วยซ้ำไป แต่ว่าเนื้อหา โปรแกรมที่ผมอบรมเนี่ยมันเป็นเรื่องของมันไม่ใช่เรื่องความรู้มันเป็นเรื่องความคิด นะซึ่งบางคนอย่างเงี้ย สวอต ทำไมสวอตต้องไปเรียนตอนปริญญาโท ใช่ไหม อะไรแบบนี้เรียนตอนเด็กก็ได้รู้จักสวอตนะ เห็นไหมปริญญาตรียังไม่รู้จักเลยผมยัง ทำไม สวอตถ้าจะเรียนสวอตก็จะทำให้เรามีความคิดอ่าน ที่รอบด้านมากขึ้น หรือเรียนอะไรใหม่ๆในโลกเนี้ยหมวก7ใบหมวก8อะไรหมวก6ใบ8อุปนิสัยอะไรเงี้ยสตีเฟนอาร์โควีอะไรคุณรู้เรื่องไหมพวกนี้
เขาจะอ่านหนังสือน้อยครับพวกนี้จะไม่ค่อยอ่านหนังสือเลย
ควรจะรู้ ควรจะรู้ NLP อะไรเงี้ยเรียนรู้วิธีจะ
มีเสียอะไรก็ไม่รู้
ควบคุมจิตตัวเองนะเป็นของดีทั้งนั้นเลย วิธี take note ก็วิธี checklist ซึ่งจริงๆแล้ว เราควรจะเรียนรู้ก่อนที่จะไปเรียนหนังสือด้วยซ้ำไป
ครับ
ฝรั่งมันเรียนรู้สิ่งนี้ก่อน เรียนรู้ให้รู้จักคิดและรู้จักเรียน ก่อนที่จะไปเรียนหนังสือส่วนของเรามาเรียนหนังสือบางคนยังไม่รู้เลยฉันเรียนหนังสือเรียนไปฉันควรจะจับประเด็นไหน ใช่ไหมเขาถูกสอนให้จับประเด็นในการเรียนก่อน เพราะฉะนั้นชีวิตไม่เสียเวลา
เขายัง อ่านหนังสือแล้วจับประเด็นไม่ได้ครับเพราะว่า
นั่นแหละ
ย่อความมันก็ไม่ได้คือจะตอบคำถามเนี่ยจะหาไม่ได้ละ
เพราะประเทศนี้ไม่ได้สอนกันก่อน
ใช่กลายเป็นผมจะทำให้ตลอด
นั่นแหละ ใช่ไหมถ้าเราถูกฝึกอย่างนี้ก่อนเนี่ย ย่นเวลาชีวิตไปเยอะเลยเราจะได้อะไรที่ไม่จำเป็นจะได้เอาไว้ก่อนได้ใช่ไหมอะไรที่จำเป็นก็จัดลำดับความสำคัญได้
แต่ตอนนี้ให้ใช้ตรงนี้ก่อนใช่ไหมครับ
เอาถูก
แต่ปัญหาเขาจะมีอย่าง